และอยู่ในโลกน้อยบ่มีแต่ดอกเมืองคน มีหลายแนวปะปนอยู่โลกา และคือแบ่งกันเป็นช่วงเป็นแดน
สวัสดีครับผมบ่าวเต้ยนะครับวันนี้
ไป ดอกคือว่า
นำพาพี่น้องนะครับมา
เอาพันลายักษา มาอาศัยอยู่
เบิ่งลำเรื่อง
สองทางดอกทาง
ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แก้วหน้าม้านะครับ
มหาสมุทรในล้นคนบ่ทองดอกมาหน ฐานลาดเป็นโจมยักษ์อยู่ทางเมือง มีคนมาลงเขาจับมันกิน
ลำเพลินลำเพลิน
เสีย
บ่ได้ฟังโดนแล้วครับ
ร้อย
สังวาสลำเพลินครับ
พวกคนสัตว์โตน้อยน้อยมันว่า ตอย มัน ว่าดีน้อย โอ้ยนั่นละน้อย พระนารายณ์ยักษ์เขาอาศัยฝั่งมหาสมุทร ทางดินแดนเมืองมนุษย์กับมหาสมุทรนี้กินปูปลาอยู่ทางนี้เขาวิ่งพ้นเพียงถวายไผลงมาหอดหมองรับรองได้ว่าบ่ยัง อันโตเรานี่คือยักษ์พระราช ตั้งถิ่นฐานเยี่ยมบังอยู่ฝั่งมหาสมุทรนี้
แก้วหน้าม้า
สัตว์ใหญ่หน่อยเสือสิงห์กระทิงปลากินเป็นอาหาร
บ่ได้ฟังมาโดนแล้วครับพี่น้อง
แต่ว่าโดนๆนานๆสิมีพวกมนุษย์นางูทั้งหลายหลงเข้ามาทางเรือไว้
เคยเบิ่งแต่ในละครครับ ครั้งแรกครับที่ได้มาเบิ่ง
เพื่อจับกินเป็นอาหารเป็นมื้อเช้า
ลำเรื่องครับ
นี่คือปฐมมาชาติหาของเรา
เจ้าค่ะเจ้าพี่
ส่วนนี้คือสายสวรรค์และจันสุดาพระธิดาทั้งสองตนของเรา
วันนี้คนหลายครับบิ๊กแตกครับ
ท่านอมาตย์
อยู่ที่
ท่านอมาตย์
เฮ้อพระเจ้าค่ะพระองค์ตื่นไปดิตื่นแล้วพระเจ้าค่ะ
เขาจะฟังลำครับพี่น้อง
เมื่อเช้านี้เราได้สั่งให้เจ้าไปจับสัตว์ใหญ่หน่อยเสือสิงห์กระทิงป่ามาให้เราจัดการเรียบร้อยแล้วเหรอ
วัยรุ่นกระทาเต้น
เจ้าพี่เจ้าค่ะเมื่อใดก็มีแต่เสือสิงกระทิงปลาหม่อมฉันน่ะอยากกินสร้างง่วงหน่อยๆของเจ้าพี่เจ้าค่ะ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะพระองค์ ตามที่พระองค์ได้มอบหมายหน้าที่ให้ผู้ข้าไปหาจับสัตว์เล็กสัตว์น้อยและพวกมนุษย์มานาเมื่อนี้จะเกิดยังขึ้นบุพระเจ้าค่ะพระองค์บ่หมานเลยพระเจ้าค่ะ
แล้วเจ้าได้หยังมาเนี่ยล่ะ
ระดับผู้ข้าแล้วได้สิ่งที่พระองค์มักมาให้พระเจ้าค่ะ
เจ้าลองว่า
นั่นก็คือเฟี้ยงกับหยาพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย นี่เจ้าอยากตายสะบอ
ไม่อยากตายเลยนะพระองค์
เจ้าพี่เจ้าค่ะ
ไว้นะ
ใจเย็นๆเถอะเจ้าค่ะเจ้าพี่อย่าไปสนใจทุกกีขามาสร้างพวกนี้เลยเจ้าค่ะ
บอกว่าจะได้เสียหาเสียสิบไหม
ขอ40ได้บ้างพระเจ้าค่ะ หากับ10มันหน่อยเกินไป
ต่อปากต่อคำว่าสั่ง น้องพี่เอ้ย นี่ก็เป็นเวลาหลายฝ่าหลายปีแล้วที่พี่ก็ได้ไปเยี่ยมยามถามข่าวทะลุไกลมา พี่ว่า เสี่ยวเดินทางไปเยี่ยมยามพระลุงสนิทน้องหลานสิไปน้ำพีบ่ฮู้
คนหลายครับพี่น้องเบิ่ง
ถ้าหากว่าเจ้าพี่พระลาลาดน่ะสิไปเยี่ยมยามถามข่าวลุงไก่มาดแห่งเมืองไก่จ้าปทุมมาน่ะก็อยากสิขอไปนั่งคือกันนะเจ้าค่ะเจ้าพี่
คนเฒ่าฟังลำ
สักกะดี ใส่สลั่นจันสุดาลูกของพ่อ
เพคะเสด็จพ่อ
พ่อกับแม่นี่จะออกเดินทางไปเยี่ยมยามถามข่าวพระลุงไก่มาดในเมืองไก่จักรสนิท เพราะฉะนั้นพ่อขอสั่งให้พวกเจ้าทั้งสองคนนี้ อยู่เฝ้าเวียงว่างของพ่อดีลูกเด้อ
ลูกเข้าใจเพคะเสด็จพ่อลูกสิบ่ให้มนุษย์หน้าใดตั้งกายเข้ามาในบ้านเมืองเฮาอย่างแน่นอนเพคะเสด็จพ่อ
ดีมาก ถ้าเกิดว่ามีพวกมนุษย์หนาได้ลงเข้ามาแล้วก็จับมันกินให้หมด อย่าให้เหลือแม้แต่คนเดียวเข้าใจบ่
เพคะเสด็จพ่อขออัญเชิญเสด็จพ่อเสด็จแม่ออกเดินทางเพคะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นขอเชิญเสด็จพ่อเสด็จแม่ทรงสวรรคตพระเจ้าค่ะพระองค์
เฮ้ย ออกเดินทาง
โอ้ย
บอกเลยว่าอย่านอนหลาย
บ่นอนหลับจังได๋ แซ่บเนาะ
ไปเถอะเจ้าค่ะเจ้าพ่อ
ตอนนี้ก็ ขออนุญาตเดินทางกลับก่อนเด้อพี่น้องนะครับเพราะว่า มื้อมีงานนะครับมีงานตอนเช้านะครับ
ที่น้องเป็นแค่แฟนเก่าต้องจากละข้าไก่ของมาอยากเบากับน้องผู้อยู่ไกลให้แม่ยาเล่นยาไก่แม่ไรแม่ยาก็เล่นยาไก่แม่เพราะจนแล้วก็แค่ใส่เอ่ยหัวหน้าไก่ เออ เวลา
หิวนอนแล้วนะครับพี่น้องขออนุญาตขอตัวกลับก่อนเด้อ
คนเสียได้หลายได้แล้วแดงไปลอยที่ใจ ก็หลายใจบอกใจอ่อนอ่อนเสียงดึงตอดมาขอน้องเป็นแฟน
สุดยอดครับพี่น้อง
คำพูดแฟนๆก็หลายแสนแน่นอนอย่าหลงสะเลิดว่าพ่อผู้สาวไว้อ่อนมาเฝ้าวอนและเปิดทางใจ
งามครับ
ให้ใครมา ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่ชายสุดหล่อด้วยนะคะ
ตี 2 แล้วคนยังหลายอยู่ครับพี่น้อง
แต่อยากได้นะพี่แต่อยากได้คุยนะพี่น้องสีดาวเสียง เอาลงป่วยอยากจะป่วยอ้อมใจ เอาในในอยากลงใจลอง
ของกินก็หลายครับ
แล้วยังนับตัวรักยังบ่อยยังตัวน้องก็อยากไป
ขนาดตี 2ครับพี่น้องเบิ่ง นึกว่าเวลาประมาณ 3-4 ทุ่มอยู่นะครับ
ไม่ไปซ่อนละคนเดียวบ่ได้ไม่ไปซ่อนละคนเดียวบ่ได้ต้อง
บ่าวเต้ยก็จะได้เดินทางนะครับ เพราะมื้ออื่นต้องตื่นแต่เช้านะครับ ไปงานต่อนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ได้เก็บบัตรแล้วเด้อครับเด้อ ตอนนี้ก็เปิดให้เข้าฟรีแล้วนะครับ เป็นงานกฐินนะครับของวัดหนองไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ส่วนมื้อนี้บ่าวเต้ยขออนุญาตขอตัวไปพักผ่อนนะครับ พ้อกันใหม่โอกาสหน้าเด้อครับเด้อ ส่วนมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ นี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับ ด้านนอกของวัดนะครับ สิตี 3 แล้วนะครับ คนยังหลาย รถยังหลายอยู่คือเก่าครับ โอ้โห รถบ่าวเต้ยจอดอยู่ประมาณ 500 เมตร เดินประมาณ 500 เมตรครับพี่น้อง <laughs> โอ้ ไกลครับ ขออนุญาตปิดคลิปใหม่นะครับ <laughs> ย่างไกลโพด โอ้ รถบ่าวเต้ย ไกลครับ อ่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ นอนหลับฝันดีครับ